สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยวันนี้น้องเนยพามาเฮ็ดเมนูเป็นต้มเส้นจ้ามื้อนี้
เอาออกเด้อจ้ามันมันมันเดี๋ยวมันเลี่ยน
มีครบเบิดเลย ขอมาในก็จัดให้จ้าถ้าว่าแค่จัดจ้าไปนิดนึงบ่มีมา
จ้าไข่เป็นหวัด
ทั้งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวจ้า แม่ก็เป็นหวัดน้องเนยก็เป็นหวัดแนงฟางนำ
น้องเนยไปฉีดยา
เฮาเนยไปฉีดวัคซีนมาจ้าช่วงสามมื้อ บ่มีแม่ประมาณนี้จ้าโดนแน่ละจ้าคือปวดแขนจ้าเฮ็ดคลิปบ่ได้แน่
จ้า คือ จ้า คือเอาอันมันมันออกจ้า
จ้า หายไปโดนว่าก็กลับมาคือเก่าจ้า
พูน
อุ้ย
น้องฟางนี่อายครับ
คิดฮอดกันบ่เนาะหายไปโดนนี่ ขั้นตอนแรกมีว่ามันก็สิมาสับไก่จ้า เป็นใส่เป็นสีหน่อยบ่มี
แม่นมันจังอันตักง่าย
ตักซอสใส่สวยไปสวยมันแล้วเนาะ
แม่น ที่จริงต้มมันก็เปื่อยอยู่ดอกจ้าแต่ว่าหั่น
นี่คือ อีแม่มันแยกหนังบ่จ้าใช่แยกมั้ยแม่หนังไก่
จ้า เอาออกจ้ามันจังบ่มันจังบ่เลี่ยน
จังสิแซ่บที่มีแม่
แม่น
ส่วนเครื่องต้มมันก็สิมีเป็น รสดีพะโล้บ่มี
แม่น
แล้วก็เป็น
คะน้อพร้อม
อืมคะน้อสองก้อนจ้า แล้วก็กระเทียมรากผักชีจ้าเป็นอาจจะเป็นกระเทียมเจียวซื้อเรียบร้อยบ่แม่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
แม่น
อันนี้ใส่บะนี่มี
ใส่ตะลูก
สด นี่ก็จะเป็นผักหอมร่วมใจแม่เป็นซอยเรียบร้อยแล้วอันนี้ผักหอมบัวผักชี
ซีอิ๊วดำมันทันเอามาใส่อยู่บ่
ผักหอมเปรี้ยวแม่
แม่น บ่บ่แม่นผักหอมเปรย์เด้ลูก
เนี่ยก็
ผักชีผักบัว
โอ้อันหนึ่งบ่ได้มีเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตีนไก่จ้าแม่ซื้อมาจากห้องเย็น
นี่จ้าวัตถุดิบ
มันก็ตัดอันเล็บมันออกเรียบร้อยแล้วปักเล็บมันออกเรียบร้อยบ่มีเขาเอิ้น
น้ำตาลทรายพร้อมทันเอามาอยู่
แต่เพิ่นยังบ่ได้ล้างจ้าเพิ่นสิเอาไปล้างพร้อมไก่เพิ่นว่า
นี่จ้าแม่ก็สิทำความสะอาด
ล้างบักนาวกับเกลือติมินแม่
แม่น รับกินก่อน
แล้วก็มีลูกชิ้นจ้า โอ้ ก็มีเป็นเลือดไก่เนาะแม่นี่แต่เก่าเอิ้นแต่ตับจ้า
แม่น
ใหญ่ขึ้นเพิ่นรู้ว่าเป็นเลือด
<laughs>
ต่อไปก็รอมีเพิ่น
เอามันมันออกจ้ามันจั่งแซ่บ
สับไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเสร็จจ้าเอามันออกติ
แม่นจั่งบ่เลี่ยน
อู้เครื่องปรุงแม่มาใหม่บ่นี่
จ้า
มีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำจ้านี่
กับน้ำตาลน้ำตาลบ่เราใส่กระป๋อง
น้ำตาลยังไม่ได้ใส่กระป๋องมาติมี
มันใส่ถ้วยจ้า
จ้าต่อไปก็รอแม่เพิ่นเฮ็ดไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเสร็จ
มันสิล้างจ้า
โอ้เจ้าเจ้าเฮ็ดขายเนาะแม่เนาะ
แม่น
สิมีตีนไก่พร้อมจ้าเจ้าเฮ็ดขายก็สิมีประมาณนี้จ้าโครงไก่ตีนไก่หรือว่าบางคนก็สิใส่หมูบ่มี
บางคนก็บ่ใส่ตีนนี่ลูกบางคนก็ใส่
อืมแล้วก็มีลูกชิ้นพร้อมจ้าขาดบ่ได้เลยแซ่บๆเลยลูกชิ้น จ้าต่อไปก็รอแม่เฮ็ดไก่เป็นชิ้นเสร็จก่อนเลย
เอาใจน้องฟางน้องฟางมักลูกชิ้น
อืมมันก็มักจ้ามาซั่นน่ะ
<laughs>
จ้า ต่อไปก็รอให้มันสับไก่เสร็จเลยจ้าจะได้มา
แม่ก็สิล้างเลยล่ะจ้าเตรียมหม้อต้มเลย
ได้มาล้างจ้า สิได้ตอนต้มมันแม่เนาะ
แม่น
จ้าในเกินๆไว้จักหน่อยจ้า
แม่สิเฮ็ดจั่งซี้แล้วไปล้าง
เมื่อกี้ว่าสิถ่ายเห็นตอนมีตัดเล็บอยู่แต่ตัดเล็บไก่อยู่แต่ว่า
นี่ใส่ถ้วยจั่งซี้เลย
อันแดดมันแห้งจ้าเมื่อกี้ก็เลยยังบ่ได้ถ่ายก็เลยมาถ่าย ตอนสับไก่แดดอ่อนๆพอดีเลิกเรียนมาเฮ็ดจ้า แล้วไปก็รอมีเพิ่นล้างเสร็จเลยก็สิต้มน้ำไหมเนาะ
แม่นแม่สิไปดังไฟต้มน้ำเลย
จ้าก็ไปต้มน้ำกันเลย จ้านี่เป็นไก่ที่มีเพิ่นล้างเรียบร้อยแล้วฟักเรียบร้อยเป็นชิ้นบ่มีแมวฟักเนาะ
จ้า
เฮ็ดเป็นชิ้น
มาเฮ็ดเป็นชิ้น
ถ้าตอนแรกนึกเริ่มมาเห็นเส้นจ้ามีเส้นพร้อมขาบ่ได้จ้าสำคัญเลยจักบาทก็แม่เส้นนี่
จ้า เส้นถุงละยี่สิบบาทจ้า
ซื้อมาสองเส้นสองถุงบ่
มันสิเป็นแบบนี้ ซื้อไว้เที่ยหน้ามันเหลือเพราะไว้แต่เพิ่มกินมื้ออื่น <laughs> ซื้อมากันไว้ซื้อ
โอ้ใส่ถุงเดียวกันเนาะ อืมจ้า แม่เพิ่นก็
ถุงละยี่สิบบาทจ้า
ซอยผักเรียบร้อยจ้ามีแม่กะหล่ำบ่มีเฮ็ด
จ้า
ลำซอยเรียบร้อยจ้าต่อไปจะเป็นผักกินกับบ่มีถั่วงอกก็แม่นเสียดาย
ถั่วงอกเบิดจ้าแม่ถ่าสองมื้อแม่ขี้คร้านถ่ามื้ออื่นคือสิได้อยู่
ขาดตลาดสองมื้อ จ้าต่อไปก็สิไปต้มกันเลยต้มน้ำกันเลยจ้าอย่างแรกจ้าเอามาต้มน้ำใส่น้ำสามลิตรบ่มี
มันโดน จ้า
โอ้ต่อไปก็เอาคะน้อลงเลยจ้า
เพราะว่ามันหลาย เพี้ยนรสดี
อุ้ย ฮ้อนคักเลยแม่สงสัยเดือดแล้ว มันจะควนจ้าควนอาย นะไฟแห้งๆเลยเมื่อกี้เลยมึงตามไฟเข้าไป
ใส่ซุอย่างซุแนวที่เป็นตาแซ่บ
เออรสดีจักหน่อยจ้า
มันเบิดพอดี
เบิดพอดีตีมีแมวก็ใส่อันนี้รสดีพะโล้เด้เฮา
แต่ว่าขาดบ่ได้จ้าแม่ แม่เรียกเอาที่เป็นเครื่องผงสำเร็จเลยจ้าใส่เบิดซองเลย
อืม
มันจังบ่เป็นไหม้บ่เป็นหยังจ้า
ผงพะโล้ที่มีเฮ็ด ป๊าด
อันนี้ก็ราก
จักหน่อยก็สิหอมเครื่องพะโล้ขึ้นมา
จ้าอันนี้ก็รากผักชี
แล้วผักชีกับกระเทียมทุบจ้าใส่ลงไปเลยโอ้ฮ้อน
จ้า หลายอย่างเลย
จ้า มันเข้าไปเลยมีอ่ะปรุงก่อนเลยบ่มี
จ้า ปรุงเลยจ้า
อืมเห็นมันน้ำมันข้นแล้วติแบบปรุงรสชาติ มันสิเอาไก่เฮาลง ต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วขาวจ้าเอาคือสีดำ
<laughs>
จ้าเอาซีอิ๊วขาวลงไปเลย
ทับพี่ใหญ่ๆเล่นหมอใหญ่
ต่อด้วยซีอิ๊วดำจ้าบัดที่นี่ใส่ลงไปเลย
อันนี้ผู้ใดมักดำก็ใส่หลายใครบ่มักดำก็บ่ใส่หลายเด้อจ้ะ
อืม เพิ่มสีสันเลยกับรสชาติ
คือไหลคอยคือหนักอยู่ ใส่จักครึ่งนี่ล่ะนั่นนะ
โอ้
อุ้ย
ตอนสุดท้ายมันคือโพเนาะ
น่าน
สีสันเริ่มมาแล้วจ้าสี อืมกินกินพะโล้เลยมีดแม่
งานคืออยากกินพะโล้ได้บัดนี้
จ้า
ยังน้ำตาลเด้อจ้ะ
ใส่น้ำตาลเล็กน้อยจ้าบัดที่นี่ อีอีแม่ว่านพะโล้เลยบัดที่นี่กินหอมหอมกินพะโล้เลยจ้าเพราะว่าแม่เอาผงพะโล้ใส่
แม่น
ใส่น้ำตาลจักหน้อยจ้าบัดที่นี่
อืมป่านนี้ล่ะแซ่บบ่เนาะ
อืม
ว้าว
จ้าเองได้มี หวาน
บ่ได้รอให้น้ำเดือดเด้อจ้ะเดี๋ยวเอาไก่ใส่เลย
ต่อไปเอาไก่เอาลงเลยจ้า
ตุ๋นไปเลยจัก สามสิบสี่สิบนาทีพุ่นล่ะจ้ะ
ต้องโดนละที่มีแม่
แม่น
ไก่ตีนไก่เฮาสุก น่องไก่เฮาสุกเอ้ยน่องไก่สันโครงไก่เฮาสุก
โอ้ย หมาคือฮ้องตาย้านแท้
อุ้ย เขาเจ้ามาหาเสียงบ่มี
หอน จ้า
จ้าต่อไปก็เอา
อย่าเอามือหยิบเลย
โครงไก่เฮาใส่เลย อุ้ย จางจากใส่แล้วมีก็ ทิ้งไว้รอมีแม่จะประมาณสามสิบนาทีจ้า
แม่น สามสิบสี่สิบนาทีแล้วจ้าปิดฝาไปเลยจ้า
โอ้พอดีแต่ไปเฮ็ดงานเลยพอดีต้องมาเฮ็ดต่อจ้าก็มันสิสุก
จ้า
จ้าเราไปก็รอให้มันสุกเลยจ้าว่าที่นี่นั่นนิ่งๆ จ้า จ้าตอนนี้ ต้มเส้นเฮาอันต้มบ่มีแม่เย็ดน้ำต้มเฮาน้ำซุปเฮาก็สุกเรียบร้อยจ้าทั้งตีนไก่ตีนหยังยังได้
เออ นี่แม่
เฮ้ย
อุ้ยได้มาหน่อยมาใหม่บ่มีเย็ด
มาลุง
มาลงจ้า
ลืมบอกไปจ้าที่อยากใส่สองก้อนมันบ่แซ่บค่ะจะใส่เบิดนี่เลยมันมีสี่ก้อนน้อยๆจ้าโอ้ยหวานน้ำต้มกระดูกเลยหวานน้ำซุปคักเลย
อืมใส่เบิดตีแม่เป็นสี่ ก้อน แม่ยีมันชิมก่อนละจ้านี่
อ่ะเอานี่ใส่เลยลูก
คุณ อ่าจะเอาไปเอาลูกชิ้นเสด็จแม่มาบอกได้ไหมเย็ดว้าโอ้โหโห
โอ้หอดพุ่นบ่ลูก
ฮอดฮอดอันฟงหืมหวานตัวบ่นี่
แซ่บแซ่บจังหวะ
มันน่ะเหมือนเหมือน
ใส่สี่ก้อนเลยหวานน้ำต้มกระดูกเลย
มาหน่อยมาเนี่ย เราไปก็เอาเลียดใส่จ้าวันที่นี่ครบเลย ซึ่งก็มีแม่
จะท่านได้ซื้อจะได้มาหวานนี่
ตัวดำดำ เพราะลาอะไรมั้งเนาะ
ไอ้ทักว่าเห็นอยู่นะอันมืดมืดบ่มีเจ้าของมาสั่นอยู่ป่าพุ่นว่าแต่ผู้ใดเอามาโผล่มาปล่อยมันจังได
เริ่มใหญ่แล้วตัวนี้มาได้ละ
เลี้ยวขาของคอ
ไปไหน
คืองามนี่ก็เดี๋ยวคือมาปล่อยหรือมันเหี่ยหรือมันหลงจังได
มันดุมันมึนแม่มันอยู่ซื่อว่าเป็นนี่
แม่แม่
คุณน่ะ กระดิกกระดิกหมาดำ
ป๊าดน้ำต้มอัน
โอ
แซ่บแซ่บจ้าหวานน้ำต้มกระดูกคือเขาจะหวานล่ะ
้ โอ้โอ้อีหยังเนาะนี่ จ้า
เป็นง่ายๆกับแซ่บๆจ้า
ต่อไปก็ร้อยลูกชิ้นสุกหน่อยไว้ว่าเอาเลยบ่แม่เอาชิ้นใส่ไปนี่
จักหน่อยถ้าเราเส้นใส่เลี้ยว
เส้นนั่น
เส้นใส่ข้าวเดียวหานาที
แช่น้ำยังไว้เรียบร้อยเนาะ
บ่ได้แช่ได้ลูกเส้นสดเส้นเปียกเขาเลย
หมายถึงว่าว่าเจ้าแช่จะเปียกยังไม่เรียบร้อยแล้วบ่
จ้า
โอ้ว่าใส่รถมีอีก
ก็เสียใส่เลยก็ได้ ถ้าลูกชิ้นก็สุกข้าวเดียวนึงเนาะ
แล้วไปเขาก็เอาเส้นซะเลยจ้า ต้มเส้นนี้คือขาดบ่ได้จ้าคือเส้น แล้วก็เครื่องต้มเฮาจ้า
<laughs> ถุงเดียวจ้านี่ยี่สิบบาท
อันน้ำเหลือมันยังจะว่าเพิ่มบ่มีแม่ให้เอาเส้นเพิ่มเนาะ
แม่นเที่ยวหน้ามันยังบ่เตือนมากันไว้ แต่มื้อนี่กินนี่ก็คือสิโอ้ยพอดีแล้วเนย
อิ่มแล้วแม่ตรงนี้ก็ได้
แม่น
หอมอื่นละมั้งมีหลายแบบนี้
จักหานาทีจ้ะ
จ้าต่อไปก็ต้มๆให้มัน
แล้วก็ไปตักใส่ถ้วยปรุงกันเลย
เส้นสุกจ้า อาจจะไปกินตอนปรุงตอนกินกันเลยแล้วไหมเนาะ
เนาะ
จ้า จ้าก็สุกเรียบร้อยแล้วปรุงเรียบร้อย
นี่ คนให้เบิ่งกัน หวานน้ำต้มกระดูกคักอีหลีนี่
ฮ้อนฮ้อน จริงๆแล้วต้องสดน้ำจ้าแซ่บอีหลีนัว
เนาะ
นัวอย่างแน่ล่ะมีแม่นัวไก่งงอย่างอ่ะเตี้ย
มันหวานน้ำต้มกระดูกอีหลีนะลูก
แล้วก็มาใส่ผักก่อนเลยจ้า
โอ้ย ขาดไม่ใส่หลายก็ไม่มักผักของฟังนี่
บ่ต้องใส่อะไรก็ได้แม่
ของฟังใส่หลายก็ได้ผัก
จ้า
ขาดถั่วงอกเนาะ
แม่น ขาดตลาดวันนี้แม่ถั่วงอกช่วงนี้ จ้าต่อไปก็โอ้ยฟางปิดปากน้ำไอ้น่ะ อันนั้นล่ะ จ้าไปเขาก็มาตักเส้นใส่แล้วจ้าตักเส้นแม่ทอดยังไม่ยิดก็ใช่นี่เรียกจ้ะ
ทอดอันไก่ที่ที่ปาดออกจากไก่น่ะจ้ะมันไก่แม่น
โอ้มันไก่หนังไก่
แม่น
จ้าไปเขาก็เอาพวก โครงไก่พวกตีนไก่ที่เฮามีอะจ้าที่เฮาใส่ตอนแรกใส่ลงไปเลยโอ้
จ้าเดี๋ยวตักให้เบิ่งถ้วยเดียวก็ได้ จังบ่โดน มึงสิน่ากินส่ำใดเนาะฟาง
ต่อด้วยน้ำจ้า ทั้งน้ำทั้งลูกชิ้นใส่ลงไปเลยโอ้ยนางฟ้าแม่ดีใจแท้ เครื่องปรุงเขาก็สิมีเป็นกระเทียมเจียวจ้าที่เขาไปซื้อตามร้านเนาะแม่เนาะมีกระเทียมเจียวมีน้ำตาลมีพริกให้จ้า
เดี๋ยว แม่น นี่ไงใส่ตีนเห็นนะ
แล้วบ่มีน้ำส้มสายชูมีแม่เขาก็มีเนาะ
นี่
แล้วก็มีเป็นซอสจ้าซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วแต่คนมักจ้า
ใส่มันครบกันนะ
อืม ใส่น้ำไม่หลายบัดนี้แม่
แม่น ตักให้เห็นถ้วยเดียวนะจ้า จังจะกินกันเลยเดี๋ยวสิปรุงให้เบิ่งพร้อมเด้นี่
จากก็สิประมาณนี้แหละจ้า มาปรุงให้เบิ่งจ้ามีแม่มาสมมุติถ้วยแรกเลยแม่
แต่ว่า
ปรุงให้เบิ่งถ้วยแรกจ้า
น้ำหวานน้ำซุปมันแซ่บเขาอีหลีแหละ
มองแซมตาลแล้วก็ได้แม่ เน้นอันนี้ก็ได้นี่เน้นกระเทียมมัน
แม่นมันมันแซ่บแล้วเนาะ
เอาหน่อยมีอย่างอีก
ใส่น้ำไม่หลายดอก
เน้นอันกระเทียมเจียวเฮานี่ล่ะ โอ้ย
เดี๋ยวละซ้อนเขาเดี๋ยวลูก
ให้มาเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆจ้านี่
แม่บ่ใส่พริกหลายเด้
เอาว่านี้ไม่กินแล้วเผ็ดบ่บ่เข้าเลยเนาะ
แม่น อืมยุบใส่เลย
จ้าต่อด้วยผักหอมจักหน้อยผักหอมรวม
พอเนาะ
น้ำตาลเนี่ยแม่อีบ่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
แม่น บ่อยากกินหวานปานใดใส่
ต่อด้วยพริกจ้า
บ่ใส่หน่อยนะลูกบ่มักเผ็ด
จ้าต่อไปนี่ก็สิไปเฮ็ดของน้องเนยจ้าปรุงเองเลยตามใจเลยจ้าต่อด้วย
ต้มเส้นบ่มักเผ็ด อันนี้ถ้วยของแม่
ซอสบักพริกจ้า
ไปตอนกินเลยจ้าบัดที่นี่
อันน้ำซุปซาซูแม่บ่ได้มาใส่มา
บ่แม่แม่บ่มัก
อืม
เนี่ยใส่ซ้ำนี้ซ้ำนี้ล่ะจ้าง่ายๆง่ายค่ะก็เลยสูตรแม่แต่ว่าแซ่บแซ่บ
จ้า ไปกินกันเลยจ้าบัดทีนี้
จ้า ตักจ้ามากินต้มเส้นน้ำแรงน้ำกันเด้อจ้าบานที่นี่ แซ่บแซ่บ จากที่หายไปตั้งโดนเลย
นั่งกัน
ไอเฮ้ย
หวัดดีจ้าไม่กินกันจ้าวันที่นี่แซ่บๆเลยเมนูนี่
หาส่วนแม่
อืม หัวมาเนี่ยก็จัดให้จ้าวันนี้เกิดอยากว่ามีเมนูนี่ แกงก็ยังปวดจักหน่อยอยู่จ้าเมื่อน
อืมใส่ลงข้างมา
ค่อยๆจับจ้าเมื่อนเข็มสองก็จะวางแห้งไว้เข็มเข็มแรกเนาะ
หวานน้ำต้มซุปหวานน้ำต้มกระดูก
จ้า
โอ้ยปวดมือเนาะ
โอ้คือคนอยากแล้วเนาะบัดทีนี้
มันมือ
ตักได้หลาย
ของฟางก็บ่กินแล้วเบิ่งอย่างเดียวเบิ่งมาหน่อยบ่ลูก เดี๋ยวเบิ่งมาหน่อยมาใหม่
อืม ตาฮักจ้าเป็นตัวแรกว่ามีแม่ที่สีดำโอ้ตัวสองเนาะ
แซ่บอีหลี แม่น อันนี้กระดูกกระดูกใส่แล้วลูก
นะ
ไอ้หมาเขา
อันจ้าโอ้ยบุญน่ะควร เนยโมกล้ากินอยู่จ้าจากควรคือรวมปากแน่นอนเลยใส่ปากเป้าพร้อมจ้า ถ้ามีข้าวงอกก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งจ้า
<laughs> มักงอกอยู่
แม่ก็สิกรอบกรุบกรุบพร้อมนะแม่แม่
โอ้แม่มึนมือค่ะ มันขีบบ่เป็นแล้ววะนายปวดมือ
อืม อืม
อืมมา
แซ่บเลยจ้ะนี่แซ่บอันไปซื้อก็ไปซื้อได้ไหมเย็นแม่ อันนี้เอาเนาะวางในแม่มันก็นัวกว่ากันเนาะ
โอ้ย เบิ่งเครื่องปรุงแม่น่ะเนาะ อันเจ้าเฮ็ดขายอันเจ้าก็บ่ได้ใส่ลูกชิ้นหลายปานนี้เนาะ ขนมแม่ใส่เบิดเลยเนาะ
อืม
น้ำสามลิตรจ้ะ
โอ้แซ่บนะ จ้ะ
เขาเอิ้นว่าน้ำต้มกระดูกเป็นสิตุน
อืม
โอ้ยจังน้อยจังแห่นมันเย็นก่อน โอ้ฟังบ่กินลูกชิ้นก่อนลูก
หนูแม่กินฮอดอันกระเทียมเจียวกระแซ่บจ้าหอมกว่าพ่อเมื่อกี้
ฮ้อนเด้ แม่น
อืม อ๋อ มันมันกัดมาหน่อยล่ะ
ขอบคุณที่แนะนำมาเฮ็ดเนาะเนย
มาหนึ่ง จ้า แบบจำนู้นสิ
หวานน้ำต้มกระดูกอีหลี
กินข้าวของแรงแล้วเนาะ
แม่น
อิ่มเลย อืม ครึ่งชั่วโมงกับ ทั้งว่าสี่สิบนาทีน่ะ เป็นชั่วโมงกว่าเนาะ
รวมๆแล้วก็ชั่วโมงละจ้ะ
อืม สุดยอดจ้ะเมนูนี้แซ่บเยอะ
ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ
เยี่ยม
ง่ายๆพร้อม
แบบ
บ่ได้ขั้นตอนหลายแต่ว่าแพงวัตถุดิบเนาะเนย
กว่าไว้
อืม
อ๋อ
ถ้ากินไก่ลูกชิ้นนะมีอ่ะ
อืม
ของไก่บ้านได้หรอแม่
ของไก่ก็สามสิบบาทจ้ะสองโลนึง
อืม
โลนึงยี่สิบห้าแหละแต่สอง สองตัวมันจะโลนึงพอดีฮะ
อืม
มันจะสามสิบบาทพอดี
จ้ะ
ฟังกินไปแล้วบ่เนี่ย กินก็ใหญ่ๆอวบๆ
อืม แบบ กินอ่างก็ต้องมีแม่ วันนี้มื้อวันเสาร์จะกินยามมื้อเสาร์เลยกินแบบ แม่แม่เอ็นมากกับกินแบบห้องท้องห้องหยังเนาะ
โอ้
ไอ้หุ่งเอาซิมนะลูกเฮ้ย
อืม
จังมากัดกัน
อันนี้
อืมสุดยอด แซ่บจ้ะเมนูนี้แนะนำเลยตามได้จ้า
บ่แล้วคาตีนนี่บ่
ยังไม่ได้เห็นอยู่ไหมฮอนอยู่
นุ่ม
อืม ป้าแม่คือจะอีไว้ไหนแม่เอ๊ะเริ่มมาเลย
อุ้ย โอ
บ่ได้อิ่มได้ลูก
้
ค่อยกินอันนี้
อืม อ่างจำมือนี่จนมันฮอน
กินเหมือนกัน อืม อืม รอบนี้ไอเห็นบ่
อืมอะไรบ้าง ฟังฟังบ่สบายจังหน่อยจ้ะ ทิ้งหอนทำไมว่าไอว่าแบบบ่สบาย ว่าเชื่อติ
มันมันยังแต่ไอจ้าอยู่เนี่ย มันเอาทั้งไข่ ทั้งไอทั้ง เป็นหวัดไงนะจ้า
เอาช่วงนี้มันอัน
เป็นเบิดเฮียนเนี่ย
ยังมันฤดูหนาวพร้อมแม่แม่ตีเพิ่นก็สิตีเบิดเนาะเนาะ
แม่น
อืม
แซ่บน้ำซุปมันแท้ ไม่ได้ปรุงอิหยังมากเนาะเลยมันแซ่บแล้วเนาะ
อืม ใครที่จับ
แม่บ่มักรสจัดเด็ดอันต้มเส้นนี่ลูก
ไม่เชื่อมันจับพอดี
บ่คือตำบักหุ่ง อืม
อืม
รีบกินเลยลูกไอ
มามาทำอ่ะ
จ้า
นี่จ้ะ มันตีนไก่เลย อืม
กินลูกชิ้นลูก
อืม รสน้ำมันจ้ะ
ตับตับดิ
โอ้ มันเป็นเลือด อืม เดี๋ยวคำไทยดีจ้ะที่นี่ อืม ยำโดนชวนอ่ะ
อืม มาได้จ้ายังเด้ออยู่ในหม้อ กินได้คำสุดท้าย
จ้าคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วให้มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจเขาแซ่ตลอดจ้าเจอกันหน้าจ้าไว้เจอบ๊ายบาย
ไปเบิ่งเบียร์กันนะจ้าเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า